เจียวมันเดือดปะเจียว
หืม
แต่เล่นโจรสนุกดีนะ ยิ่งหาดีอะ ที่ผมออกปล้นไม่ใช่อะไรหรอกมันข้ามเวลาได้ดีนะเฮียมันมันไม่เหงาอะ ไฟแล้วอะไฟใหญ่วะไฟใหญ่วะ
โอ้ยกูแค้นเอลทู
ไฟใหญ่จริงอ่ะดิ
เอ้ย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 
ไอ้เหี้ยยังมันโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถรอชนว่ะอ๋อชนไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
อ่ะ
ไฟใหญ่จริงอ่ะดิเฟวิ่งสองร้อยห้า
ฮะ
ฮะอันนี้ไฟอะไรอะ
สิบ
ไฟอะไรอ่ะ
โอ้
เหรอ
โอ้ไฟตรง
กูบอกแล้ว
โอ้
กูบอกแล้วเดี๋ยวมันเห็นไม่แพ้ควายตบเลยเหี้ย
โห
อันนี้เล่นเล่นไฟอะไรเนี่ย
วงอะไรเนี่ย
สวัสดีเราเป็นจีซัวพี่
จอดรถใส่กันเหรอ
เออแล้วไฟตรงกันเฉย
น่าจะน่าจะ
แต่รถแม่งนัก
แม่งหนักบัวสักคันนี่พี่
เชื่อเท่ว่ะ
จอดลง
ซูป่า
จอดลงยืนดูเลยพี่เด
ไฟเอาทูโหดจังวะ
โทรศัพท์ก็ไม่มี
มันเล่นเลยนั่น
ใครเต้นวะ ใครเต้นแหละ ใกล้ไปไหม
ไกลเกิน
ขอบสนาม
ไปจริงว่ะทำไมเงียบจังวะไม่เห็นได้
เออ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล มีลำโพงไหม
ฮัลโหลไปเถอะไปเถอะ
ทำไมไฟมันเงียบจังวะ ทำไมไฟมันเงียบจังวะ
ไปเลยอะไฟและอะไรอ่ะโอ้ยังไม่หนุกเลย
ไปไหนอ่ะไปถอยมาดูดิเฮียใกล้ไปเดี๋ยวโดนส้นตีนอีก
เอ้า ฟินฟิน
เจี๊ย เอ้ามาดิกล้วยกูกล้วยร้อยได้มันเฮ็ดอะ
เออ วงอะไรอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวมันเฮ็ดอะ
โหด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 บิกินบิกินบิกินไปแซวบิกินดิ เดี๋ยวมันเห็น
เอ้ยมึงดูบังเอ้ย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 ดูข้างหลังดูข้างหลัง
อุ้ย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 
เฮ้ยเขาไปตีประชาชนเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวไปตีไปตีประชาชน เดี๋ยวเดี๋ยวตีประชาชน
อุ้ยดู ดิไม่มี
เอาเฮียโดนประชาชนตีตายเฮีย
เอาเอา
ไปตีประชาชนทำไมอ่ะ
เฮ้ยประชาชนตีฝั่งนู้นตายนะกู
ถามดิ
อ๋อไม่ไม่ไม่เขาอ่ะ
โอ้ชุดมันเปลี่ยนชุดมันเปลี่ยน
จังหวะรีว่ะจังหวะรีแต่มันเงียบกันจังวะเว้ย
เฮ้ยโดนกักว่ะ
เออทำไมเงียบกันจังวะ
หูดับเปล่าวะ
เออ
เหรอ
นี่หัวดิ
ไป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 ขวามือที่กำลังวิ่งมาพี่พี่เห็นปะ เลอะเลอะหูดับเหรอ
เฮ้ยไปดิไปดิตรงนู้นน่ะเขาปิดกันอยู่ละเขาปิดกันอยู่ตรงรถอะ
เขาเล่นอยู่ตรงนี้เขาเล่นอยู่
ไอ้ไอ้ใกล้เกินใกล้เกินใกล้เกินอุ้ย
บอดำอุ้ย
เฮีย
อุ้ย
อุ้ยบอดำบอดำบอดำ
อันนี้ใช่เหรออันนี้ดำเหรออะดำเหรอเล่นมีดอะ
อุ้ยนี่นี่นี่ถามพี่ยุ้ยยุ้ยยุ้ยไปถามยุ้ยไปถามยุ้ยผู้หญิงที่มีมงกุฎอะมีดไฟอะเห็นปะ
ไม่ต้องถามเขาหรอกให้เขาเล่นก่อน
โอ้ยบิเกนบิเกนบิเกน
เย็ดเย็ดบิกินเย็ดเย็ดไอ้บิกินไอ้บิกิน
บิ๊กไฟได้ไหมบิ๊กไฟอุ้ย
ไม่เรียกไม่เรียกไม่ไม่ได้
อุ้ย
ไม่เรียกไม่ได้
โอ้ยพี่บอลพี่บอลดูพี่บอลดูพี่บอลดูพี่บอล
เย็
โอ้ยเย็ดโอ้ยมาแล้วพี่บอลมาแล้วโอ้ย
ไอ้ชนะได้วะ โคตรฟุกเลยเฮีย
เชียเฮียเธอเป็นได้จีแพ้ได้ไงวะ
อุ้ยอยากอยากฟังเขาด่าอุ้ย
อยากฟังเขาด่าอยากฟังเขาด่าอยากฟังเขาด่า
เดินไม่เฮดเดินไม่เฮดเดี๋ยวบอสไฟตรง
เจอราชาไฟตรงเลยเฮีย
เราแม่งของเก๊ว่ะไอ้เหี้ยของเขาแม่งของจริงว่ะ
ไปฟังเขาไปฟังเขาด่ากันหน่อยดิไปฟังเขาด่ากันหน่อยนี่เดินด่าแล้วที่งานนัวงานนัว
ยาอ่อน
อุ้ยอย่างกากเลย
ควายควายโคตรกากไอ้ควายไหวป้ายไหวป้ายควายยี่เสี่ยวควายไหวป้ายควายควายตัวกากเลยพวกมึงไอ้ควาย
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ควายไอ้เหี้ย
ควายไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ควายแก๊ง
เอ้ยบิเกนนี่ไปทักบิเกนนี่ไปทักบิเกนนี่
ลั่นอยู่นะ
อ่าบิเกนนี่หาบิเกนนี่
ค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
โคตรวะ
บิเกนอยู่ไหนวะบิเกนอยู่ไหนวะ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
โอ้ เอ้ยบิเกนบิเกนไปเอ้ยฟังไอ้บิเกนด่าดิ
เฮ้ยฟังฟังไอ้บิกิด่าไอ้บิกิด่าไอ้บิกิด่า
บิเกนด่าไอ้บิเกนด่า
กิน
กิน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 ไมโลไหมน้องชาย
กิน
กิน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 ไมโลนอนไปไปกิน
น้องกินล่ำไปน้องน้องกินไป
เออใช้ใช้ชุบออเลยนะเดี๋ยวรอหมอ
ไหนบีกินวะ
บอสบอสอาดัมเขายืนดูดหลีบอสอาดัมนี่ขวาเนี่ยขวาเนี่ยบิกินน่ะ
รอหมอ
เอ็งเกงดำอ่ะ
นี่ บอสอะ
ดอมมึงขับรถมึนยังวะใครวะ
ไอ้เหี้ยเซน
ไหนไหนอะไอ้บิกินคนไหน
มันน่ะไอ้กางเกงดำนั่นน่ะ
ไม่มึงลงมามึงลงมากูเริ่มแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮัลโหลบิกิน ฮัลโหลบิกิน บิกิน ไม่ได้ยินวะ
ไอไอเซนลงดิกูขับเองมึงจักขับไปไหนก็ไม่รู้นะ
อ่าคนเก่งขับเลยอ่ะ
ขึ้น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  นี่ถามพี่บอลดิไฟโหดมากเปิดพี่บอลดิเซนหรอพี่บอลไม่อุ้มกันหรอพี่
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มไฟใหญ่เขายอมแล้ว
โอ้ โหดว่ะ
พี่พี่เจี๊ยบอย่าโชว์เออดิ ดูแบบ
ไม่ไปคุยกับไอ้บิกกินหน่อยอ่ะน่ะวิ่งมาข้างหลังน่ะไอ้บิกกิน
บิกกี้น้อง
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้พี่
กินน้องมิเกนมิเกน
บิกเก้นบิกเก้น
มิเกน
มันไม่คุยด้วยโอ้จะเข้าใจแหละมันโอ้มันเป็นหนุ่มสุดเพชรแล้วโอ้
เอาไม่
กระทืบมากเลยไหม
บิกกินมันลืมไอ้บิกกินมันลืมเราแล้วอ่ะ
ลืมตี
กูลืมแมวไม่ไม่เห็นบนไหล่กูแม่เดี๋ยวกูลืมมันมั่ง
โอ้ย
ไม่คุยกับมันดิไอ้บิกมันลืมเราจริงเหรอวะ
มันไม่ลืมหรอกเว้ยมันลืมมันลืม
ไอ้บิกกินมันลืมแล้วเหรอวะ
โอ้น่าเบื่อว่ะ
ทำไมมันตัวมันลอยมาเมื่อกี้พี่เกน
ไอ้บิกกินเวลาเห็นคนอื่นหัวลอยวะ
โอ้โห หัวลอย
โหลบิกกินมันต้นบกเหรอวะ
ไอ้บิกกินแม่งลืมเราแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ว่าว่าไฟไอ้กินนาทียี่สิบหัวนะ
เอ้ยครบเวลายังวะครบแล้วล่ะไปเปลี่ยนชุดปะ
ผมโดนจับที่เซนสิบที่ตอนนี้เหลือหกเอ็ดเนี่ยยังไม่ครบเลยเนี่ย
ไม่แต่เราหลุดมาตั้งนานแล้วนะแอบตั้งนานแล้วกว่าจะมาอีกนะ รออีกนิดเหรอ
ขอสักยี่ห้าไปยี่ห้ายี่ห้าซ่อมนาโนเปลี่ยนชุดทันอยู่ ซ่อมนาโนรออะไรรอก็ได้ปะ
ซ่อมนาโนที่อะไรเดี๋ยวโดนกระทืบสิซ่อมนาโน
ก็ซ่อมเก็บไว้
ได้มันเทมันจบยังอ่ะ
เฮ้ยไปวอไปวอยี่สิบไป
ไปย้ายว่าเดี๋ยว
จบไม่ได้จะถ่ายตังค์ไม่ได้จะอะไรเลย
แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปคุยกับเขาก่อนเขาต้องเป็นคนที่มาคุยกับเรา
มันเสียความรู้สึก
คืออะไรวะเขาจบแล้วเหรอไดมอนเฮด
ใช่ เวทอะ เวทต้องการแค่คำขอโทษจากเขาเนี่ยพี่เดย์
จากใครจากเวทเหรอ
เออ
เรื่องอะไร
เรื่องนี้ไงไม่เขาเล่นเลื้อนใส่เราเว้ยพี่แอดดอปอะตอนตอนที่เขายิงเปิดเราอะเรายังรีกันไม่เสร็จเลยนะเรายังชุบเพื่อนกันไม่เสร็จเลย ไม่คุยด้วยว่าจะเล่นปืนหรือไม่เล่น
สองกระทงอ่ะ
เปิดก่อนแบบเปิดก่อนตอนเพื่อนเรายังชุบกันไม่หมดอ่ะ
ใครอะพี่
เวทไง
อ๋อ
drop อะ เสีย airdrop ไม่เท่าไหร่แต่เสียความรู้สึกกันเด
เบเกอร์
เสีย airdrop ไม่ว่าเสียใจเสีย
ให้มันเอาเอากระเช้ามาขอโทษเบเบด่วน
ยังไม่จบเลย
กระทืบแม่งดิไอ้เหี้ย
ไม่เวลา เวลาเบเล่นเจอเขาเบให้เกียรติเขาตลอดเลยเวทอะเบพูดดีทุกอย่าง ชุบงานร้านไม่เอาเอดีสักร้านเวลามาเล่นคนสองคนน่ะ
กากควยปกป้องพี่ลูน่าไม่ได้
พี่บัตรมันเป็นเฮียน่ะ
เออหมูพูดเต็มมาจริงๆนะ
มีใครมีปูนขายไหม
มีขายสามถุงเอาป่ะ
โอ้พี่ผมเล่าเลยฟังวันนี้ผมไปเจออะไรมาพี่พี่พี่อยากรู้ว่า
Triple X Triple X
เวทร้านร้านล่างน่ะมาแล้วน่ะ
ไอ้นี่เบคุยกับใครอะเบคุยกับใครอะ
เวทอยู่ร้านไหน
ร้านร้านล่างร้านล่างสนามบินล่าง
อันอยู่
มาเลยมาเลยขึ้นมาขึ้นมา เสร็จยัง
ตอนเราซ่อมนาโนซ่อมอะไรกันเนี่ย
ซ่อมแล้วเราเล่นธนาคารเลย คนอื่นมาหมดยังอ่ะ คนคนลามันมายังอ่ะ
โหลเจียวเซนมันมันมันมีมันมีคนบอกว่าทำไมเจียวเซนถึงไม่มาเล่นร้านเลยอ่ะ
อะไรใครบอกวะอะไรเป็นงานออกงาน
เอ็ม เค เค เอ็ม เค คิว น่ะ
ใช่เหรอ เอ็ม เค พี น่ะนะ
K กับ เอ็ม เค คิว น่ะชื่อชื่อมันอ่ะ
ใช่เหรอ แอล เค กับ เอ็ม เค พี น่ะนะ
ตายสองนะ
เอ็ม เค เค กับ เอ็ม เค พี น่ะ
ตายสองเลยตรงนั้นสามคน
เอ็ม เค เค กับ เอ็ม เค พี คือใครวะ
ไม่รู้ F F C ตีใหญ่อะ
เกงอยู่ไหนวะเกงนั้น
อยู่นะเบ
แต่ชุบเหมือนกัน
หมดแล้วเราเกิดหมด
สไลด์
ไม่รู้
ร้องเพลงอยู่นะ เป็นคนอื่นเสียงเห็นดัง